รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ บริษัทแกรนด์ออดิชั่นวิว บริษัทบุษราคำกรุ๊ปจำกัด New Gen Farming Way บริษัทซิงกุระเฮิร์บจำกัด เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี ตอน เกษตรนิวเจน สนับสนุนโดย New Gen Farming Way เกษตรแนวใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมยอดกวีมณีชัยและทีมงานในรายการเส้นทางเศรษฐีเกษตรนิวเจนนะครับเรามาพบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าและก็สามารถชมพร้อมๆกันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกครับพบกันทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้มีเรื่องราวดีๆเช่นเคยครับที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมครับ ไปชมกันเลยครับ
นับตั้งแต่วันนี้กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดครับแต่กัญชาจะกลายเป็นนวัตกรรม ที่จะเปลี่ยนโลกด้วยมือของเราเอง สวัสดีครับผมดร.ไพศาลการถางครับ เราอยู่ในโครงการความร่วมมือทางวิชาการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครกับบริษัทไทยคานาเทคอินโนเวชั่นจำกัด โครงการนี้เป็นโครงการวิจัยการสร้างเทคโนโลยีการผลิตกัญชามาตรฐานทางการแพทย์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์กัญชาไทยให้เป็นสายพันธุ์กัญชาที่มีคุณลักษณะพิเศษในการให้ปริมาณสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ทางยาสูงและเพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักวิธีการปลูกกัญชาทางการแพทย์ที่ถูกต้องกันก่อนเลยครับ รูปแบบการปลูกกัญชาทางการแพทย์ที่ถูกต้องมี สาม วิธีการด้วยกัน หนึ่ง Indoor สอง Outdoor และ สาม Greenhouse ครับ สาเหตุที่เราเลือกการปลูกแบบ Indoor เพราะว่า Indoor เป็นวิธีการปลูกที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้ ทั้งแสง ความชื้น และอุณหภูมิ และที่สำคัญสามารถที่จะดูแลเรื่องคุณภาพของผลผลิต และโดยเฉพาะสารสำคัญจากกัญชาได้ ด้วยกัญชาคือนวัตกรรม และนวัตกรรมจากกัญชาสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับหลายอุตสาหกรรม ทั้งอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมการแพทย์ และอุตสาหกรรมเวชสำอางครับ การที่เราเลือกอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้มีขนาดและพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน สามารถที่จะ ปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ในการปลูกกัญชาทางการแพทย์ได้ และที่สำคัญอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้นะฮะที่มีพื้นที่เท่ากัน จะนำเข้าสู่การประมาณการผลผลิตได้อย่างแม่นยำและควบคุมได้อย่างมีคุณภาพโครงการนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแต่การพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นโครงการที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อก่อมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกทิ้งร้างว่างเปล่า และให้ก่อมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วย และทั้งหมดนี้เราตั้งใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมตลอดจนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องทางด้านกัญชาทางการแพทย์เพื่อให้เป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมกัญชาทางการแพทย์ในอนาคตต่อไปครับ นับตั้งแต่วันนี้กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดครับแต่กัญชาจะกลายเป็นนวัตกรรม ที่จะเปลี่ยนโลกด้วยมือของเราเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.นันนลีสิริวัลนะคะ เป็นผู้ร่วมวิจัยในโครงการเพาะปลูกกัญชาของมทรพระนครกับท่านอาจารย์ ดรไพศาลนะคะ พวกเราได้พัฒนาระบบการเพาะปลูกกัญชาในระบบปิด ซึ่งได้ผลผลิตสารสกัดกัญชาใน คุณภาพระดับ medical grade นะคะ หรือคุณภาพทางการแพทย์ กัญชาปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มเพิ่มองค์ความรู้นะคะ และยกระดับจากความเข้าใจเดิมว่ากัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติด สู่พืชที่ผลิตสารคานาบินอยด์ เทอร์พีนส์ และหลายๆสารที่มีคุณค่าเชิงการแพทย์ เชิงเวชสำอาง และสามารถสร้างเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ และผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่มีมูลค่าเพิ่มให้ประเทศไทยได้ด้วยความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ วิธีการที่เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ก็ด้วยงานวิจัยค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าสารต่างๆในกัญชาที่เราสกัดได้ตั้งแต่ ที เอช ซี ซี บี ดี ซี บี ซี ซี บี จี และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยล้วนแต่มีคุณค่าที่เราทางการแพทย์ที่สามารถนำมาวิจัยนะคะ แล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ต่างจากผลิตภัณฑ์เดิมของต้นกัญชา งานวิจัยของเรานะคะต่อยอดกับบริษัท ที เอ ซี ซี เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์กัญชาปลายน้ำนะคะ ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร เวชสำอาง และผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ด้วยทางบริษัทก็มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม และอาหารต่างๆอยู่แล้ว นอกจากนี้สารสกัดของเราเนื่องจากมีคุณภาพระดับ medical grade นะคะ ก็มีศักยภาพให้บริษัท ที เอ ซี ซี นั้นนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ หรือเวชสำอางต่อไปค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมางาน งานแถลงแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเนี่ยก็ดีใจมากเพราะว่าเพราะว่า ประเทศเราเริ่มเปิดกว้างที่จะให้ คนมีความรู้เพิ่มขึ้นในในในตัวของกัญชาตัวนี้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงและมีโทษยังไง ก็มีความสนใจมาก ตัวนี้ผมผมได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเนี่ย จากอเมริกา แล้วก็มาดูกัญชาของประเทศไทย ก็มีความรู้ว่ากัญชาของประเทศไทยนี่เป็นกัญชาที่ดีมากที่เมืองไทยเนี่ยเขาเขาจะเรียกกันว่ากัญชาหางกระรอก
อืม
แต่ว่าที่ที่อเมริกาเขาจะเรียกตัวนี้ว่าสกัง
สกัง
ซึ่งมีราคาแพงมากช่อดอกช่อเดียวเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเหรียญเลย
โอ้โห
ช่อที่มันเป็นดอกขึ้นมาเนี่ย
คิดคิด คิดเงินไทยกันหลายตังค์
อ่าคิดเป็นเงินไทยก็ ร้อยเหรียญก็ ก็เท่าไหร่ก็รู้อะ ดอกเดียวช่อเดียวเท่านั้น
หลายพันอืม
เพราะฉะนั้นอเมริกาเขาพยายามที่จะเข้ามา หาพันธุ์ตัวนี้
โอ
เขาเรียกว่าคนไทยเรียกว่า
้
หางกระรอก
ครับผม
แต่ฝรั่งเขาจะเรียกว่าสกังแต่สกังของเขานี่เขา
ครับ
เขาได้รับมาจากทางพวกอินเดียนแดงซึ่งเป็นชนเผ่าที่ที่อยู่โบราณของ
อืม
ของอเมริกาเขาเขาใช้เขาใช้ตัวนี้มาก่อน
ครับ
ไม่ใช่ว่าอเมริกามีมานานแล้วกัญชาเนี่ย แต่ว่าในส่วนหนึ่งของนักวิชาการเกษตรของเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะเข้ามาเมืองไทยเพื่อจะเอาตัวนี้ให้ได้เลย แล้วมันบริสุทธิ์มากในกัญชาเนี่ยก็เขาจะพยายามไม่ผสมพันธุ์มั่วซั่วนะ <laughs> เขาผสมพันธุ์คือคือไม่ข้ามสายพันธุ์
อืม
จะต้องให้มันอยู่เนี่ยตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเลยเพื่อที่ได้ต้นใหม่ ไม่งั้นว่าข้ามพันธุ์ข้ามไปข้ามมาเนี่ยตัว พันธุ์อื่นมาผสมเนี่ยอันนั้นเสียเลยนะ จะไม่จะไม่เป็นตัวใหม่ขึ้นมา
อื ม มันน่าจะเอาไปแปรรูปได้ ในเรื่องของน้ำมัน ที่จะช่วยรักษาในเรื่องของการปวดเมื่อยร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วตอนนี้เราเราก็ได้มาเนี่ยก็ มีทางนักธุรกิจของ ประเทศญี่ปุ่นก็ดีหรือจะเป็นของในไทยก็ดีที่เขากำลังจะ รวมตัวกันที่จะ ทำขึ้นมาแล้วก็คนไทยก็เริ่มตื่นตัวแล้ว มีประชุม หลายจังหวัดแล้วครับ
สนับสนุนโดย New Gen Farming Way เกษตรแนวใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
สวัสดีครับ พบกับช่วงทันโลกกับหมอทันนะครับ ปกติผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าป่าบ่อย วันนี้ก็พามาเข้าเมืองบ้างครับ ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ ก็คือนฤทธิ์ลือชาเป็นนักแสดง รุ่นใหญ่นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลพระราชทาน มาเก้าตัวรางวัลตุ๊กตาทองครับ สมัยตอนหนุ่มๆ ท่านก็บู๊ไว้เยอะ มีตอนนี้มีอาการแบบเจ็บหลังปวดหลังบ่นให้ผมฟังเยอะ ผมก็เลยรู้จักกับคลินิกที่หนึ่งที่ผมรู้จัก ที่ไว้ใจผมก็เลยพานฤทธิ์มารักษาที่นี่ โดยอาศัยเป็นอ่าเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ เป็นแพทย์ทางเลือกโดยการฝังเข็ม แล้วก็เผายา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการฝังเข็มการเผายานี่เป็นยังไงนะครับผม
ผมก็จะพานฤทธิ์มา เผายาฝังเข็มนะครับ ที่ คลินิกหน้าไทยคลินิกนะครับ การเผายานี่เป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองชมกันดูครับ เผาว่าไฟลุกท่วมตัวเลยนะครับ แล้วก็มีการฝังเข็มด้วย จะเสียวขนาดไหนหรือน่ากลัวขนาดไหนหรือเจ็บไหมเดี๋ยวต้องลองไปสัมภาษณ์นฤทธิ์ดูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
อาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ผมก็พาฤทธิ์ลือชามาที่คลินิกครับ ยังไงเคสของฤทธิ์ลือชาเนี่ยเป็นอะไรยังไงมาครับผม
โอเคสำหรับเคสของอาริสนะคะก็คือจะมีเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนาะปวดคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของกระดูกทับเส้นบริเวณช่วงเอวนะคะอาจจะเกิดจากพฤติกรรมที่ของนาริสเนี่ยมีการถ่ายทำภาพยนตร์มานานแบบคิวบูเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของเบาหวานความดันโรคเรื้อรังต่างๆนะคะก็เราจะรักษาในเรื่องของสมุนไพรไทยแล้วก็ของจีนด้วยค่ะร่วมกัน
ได้ข่าวว่าคลินิกนี่มีเผาเผายาเผาคนเลยนะครับ
อืม
อ๋อใช่
เป็นยังไงครับ
เอาคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือการเผายาเนี้ยค่ะมันจะเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเนาะก็เราก็จะสมมติมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาสมุนไพรนะคะเผาบริเวณหน้าท้องเอาสมุนไพรลงอะค่ะลงปูไว้บริเวณหน้าท้องเลยแล้วก็เอ่อใช้ผ้าชุบน้ำอะ
อืม
คือจุดไฟจริงๆเลยใช่ไหมครับ
คลุมมันไว้ จุดไฟจริงๆเลยค่ะ
ลุกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ
ค่ะ
แล้ว
้
ลุกเลย
เอาอะไรเราไม่ให้ติดเนื้อเราเอาอะไรรอง
เป็นมันจะเป็นสมุนไพรอะค่ะนาริ
ครับ
นาริลองดูไหมคะ
เดี๋ยววันนี้ <laughs> ต้องลองเผากันดูหน่อยนะครับ
อ่านาริลองดูไหมคะก็มันเราจะไม่ได้รู้สึกร้อน
ผมมองเห็นภาพที่อินเดียเลยเขาเผากันแบบนั้นหรอ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะเราเผาแค่ช่วงบริเวณท้อง
อันนั้น อันนั้นเผาเผาแล้วตัวพอ
ใช่
อ่ะอันนี้เผาแล้วตัวยืดครับ ไม่เหมือนกันครับ
แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่ถ้าหากขายถ้าคลินิกแล้วกันเพราะว่าผมก็ไว้ใจแล้วนะ
ครับ
ไม่มี stand-in ก็อาจจะมีการกระแทกกระทันไปทำให้มัน
ก็คือสมัยก่อนนี่คือไม่มี stand-in ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับเล่นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกระแทกกระทันเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับคน แข็งแรงอย่างผมสมัยก่อนแข็งแรงนะครับ
ครับ
ตอนตอนนี้มันมาเริ่มออกอาการตอนที่เราอายุมากแล้วอ่ะ
ครับผมครับ
มันมาเพิ่งเริ่มออกอาการเนี่ยแต่ผมก็ ไว้ใจ ทาง แพทย์ทันสมัยนะผมก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ให้เขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ เข้าอุโมงค์ดูว่าเป็นอะไรเราจะได้หาสาเหตุ สมุด สมุดที่อะไร
สมุฏฐานของโลก
สมุดฐานสมุติฐานทางโรคว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ผมก็เลยเอา เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยที่เข้าแล้วเอา มาให้คุณหมอดู
แล้ว
ก็ก็วิจัยมาว่า
ใช่ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มเรื่องของกระดูกเอวอะค่ะพวกนี้ว่ามันมันเสื่อมในข้อไหนพวกนี้
ครับ แล้วนาริสนี่คือตอนบู๊นี่บู๊หนักมากเลยใช่ไหมครับสมัยก่อนได้ยินว่านาริสนี่ได้รับรางวัลตุ๊ก
โอ้หนักมาก ผม
ตุ๊กตาทองพระราชทานถึงเก้าตัวเลยเหรอ
เก้าตัวครับก็เยอะหน่อยนะเพราะว่า
เยอะ
เราก็บู๊มาเยอะแล้วก็ เล่นแต่ หนังที่มีแอคชั่นมันก็เลยติดตาคนไว้
สมัยก่อนเขาเรียกอะไรเผากระท่อมอะไรนะครับ
อ๋อยิงภูเขาเผากระท่อมมันเป็นสโลแกนของหนังบู๊สมัยก่อน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้เขายิงเฮลิคอปเตอร์ เผาเมืองเผาอุ้ยไม่ใช่เผาเมืองเผาบ้านเผาตึกเผาอะไรใหญ่ๆครับ
แล้วนาริทำไมถึงเลือกที่ว่าจะมารักษาแบบทางเลือกไปฝังเข็มด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมัน ผมก็ไปทางโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเขาก็เข้าเครื่อง
ตรวจก่อน
เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
ถ่ายมาเรียบร้อย ผมก็มาให้คุณหมอลิ้มดู
ครับ
หมอลิ้มเขาก็เอ๊ะ แพทย์ตัวนี้มันร่วมกันได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ระหว่าง แพทย์ทางเลือก
แผน กับแผนปัจจุบัน
ก็ ก็ทันสมัยฮะเพราะท่านก็ดู โครงกระดูกโครง เบ้าสะบักอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ อ่านออกมา มันก็น่าจะตรงนะฮะเพราะว่า ทำแล้วผมอาการดีขึ้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ดูคุณหมอฤทธิ์ รักษานาริเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการฝังเข็มให้ดู แล้วก็ดูว่านาริจะรู้สึกยังไงบ้าง ก่อนทำและหลังทำแล้วก็อาจจะมีการเผายาอาจจะเห็นนาริไฟลุกนะครับท่วมตัวครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้สตันแมนใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสิ่งที่นาริถนัดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่สตัน
อืม ไอ้ แบบนั้นมันนานมาแล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ครับ
น่าจะทันสมัยขึ้นหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ใช้อบอบไม่ได้เหรออบ
ได้
เอออบมันจะคนละอย่างกันนะคะถ้าเผาไฟอย่างเงี้ยมันจะใช้ความร้อนเนี่ยเพื่อที่จะส่งพวกตัวสารสำคัญของสมุนไพรอะลงไปในบริเวณท้อง
โอ้
ค่ะ
ก็จริงๆก็ถ้าเป็นเป็นเป็นที่ท้องเผาที่ท้องเป็นที่หลังก็เผาที่หลัง
ใช่เป็นที่ท้องเผาที่ท้องใช่
ใช่ก็เดี๋ยวเผาที่หลังก็ได้ครับหรือจะเผาท้องด้วยก็ได้ครับผม ครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมดูครับว่าเป็นยังไง
แล้วแต่
ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย New Gen Farming Way เกษตรแนวใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
ครับต่อไปก็จะเป็นการเผาไฟบูชายัญครับจะเผานฤทธิ์ทั้งเป็นเนี่ยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองชมนะครับว่าเป็นยังไงครับจะน่ากลัวขนาดไหน
มองหน้าเลยค่ะ
แต่ไม่ไม่มีอะไรครับดูแล้วอาจจะน่ากลัวพูดอาจจะน่ากลัวแต่จริงๆทำแล้วไม่น่ากลัวครับเพราะว่าคุณหมอหลิน มีวิธีและเทคนิคครับทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ก่อนอื่นเราก็จะลงน้ำมันก่อนนะคะ พวกยาหม่องก็ได้หรือจะเป็นน้ำมันนวดนะคะ เพื่อที่จะทำให้ช่วงนี้บริเวณนี้มันมีความร้อนเพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็ช่วยในการซึมของยาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็พันผ้าหมดเลย แล้วเราก็จะใช้เกลือนะคะ มาผสมกับตัวสมุนไพร เราก็จะเอาลง การปูสมุนไพรเราจะไม่ได้ปูหนามากนะคะ เพราะว่ามันจะได้กระจายความร้อน
อืม
แล้วเราก็โรยเกลืออีกที
อืมนี่ก็ทำเนื้อเค็มเลยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการย่างใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เราก็เอาผ้า อันนี้ก็จะเป็นผ้าเปียกเหมือนกันนะคะ คนไข้ก็จะไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปอยู่ตรงอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ตัวไฟก็จะอยู่เฉพาะในบริเวณนี้ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดในบริเวณที่เราอยากจะให้มีไฟ
อ๋อ
แล้วเรา
ก็จุดเลยนะครับ
จุดเลยค่ะ
วางเพลิงเลยนะครับบรึบ
ใช่
เรียบร้อย
ถ้า นาริรู้สึกร้อนอะไรอย่างนี้บอกหมอได้เลยนะคะ
คืออย่างเนี้ย
เห็นจุดแล้วครับ
จุดแล้วเห็นไหมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหม
อืม
ลุกปึ๊บเลย
อืม
ใช่ไหม
ไฟลุกเลยบูชายัน
ใช่ค่ะ
ทำไปวิ่งเลยไม่ดี action
อันนี้แหละครับ ไม่ได้ใช้สตัน เผาจริงๆ
ส่วนใหญ่เวลาที่เราเผาอะค่ะ ก็จะใช้เป็นสามรอบ ห้ารอบ เจ็ดรอบ เก้ารอบ ขึ้นอยู่กับความหนักของอาการของคนไข้ว่าคนไข้เป็นขนาดไหน
ไฟดับครับผม ข้างไหนเนาะที่เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ ผมเช็คกระดูกสันหลังก่อน อันนี้อันนี้ อันนี้ โค้งมาฝั่งนี้ ของนาลีนี่คือโค้งมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่านี่มานี่นี่ใช่ไหม
อืม
เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวต้องถ้าจะอัดกระดูกต้องอัดฝั่งโน้น อืม
จะทำอะไร
เอ๊ะตำราเนี่ยเอ่อเอามาจากไหนครับเริ่มตำรับเดิมเลยนะครับ
ต้นตำรับเดิมที่ผมพอสืบรู้ได้นี่ก็คือแบบน่าจะมาจากทางหมอพื้นบ้านภาคเหนือนะครับ ครับก็จะคู่กับการตอกเส้นด้วยครับ ตอกเส้นเผายาครับ
คือของคนไทยเรานี่เหรอครับ
ใช่ครับเป็นภูมิปัญญาของทางเราดั้งเดิมครับผม ก็คือว่าสมัยก่อนอาจจะไม่มีเครื่อง เกี่ยวกับซาวน่าหรือว่าคลื่นสั้นคลื่นยาวที่ช่วยในการกายภาพครับ หรือว่าการประคบเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง ความร้อนจะอีกแบบหนึ่งอันนั้นเป็นร้อนแบบร้อนค่อนข้างร้อนชื้น แต่ก็อันนี้จะเป็นร้อนแบบ ลึกเข้าไป ในกระดูกและผิวหนังมากกว่า ก็เป็นภูมิปัญญาที่น่าเก็บไว้ของ ประเทศ ของเราประเทศไทย ภูมิปัญญาไทย ที่น่าอนุรักษ์
อันนี้รอบที่สองค่ะ
เออรู้สึกอุ่น
อุ่นไหมอะพี่
ๆอืม
ฝั่งนี้ไหม ที่ปวดที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย กระดูกมันเบี้ยวไปทางไหนที่ดูในเฟรมเอ็กซเรย์ทางนี้ อ่า